สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Five Nights at Freddy's ภาค 2 วันนี้มากับคืนที่ 6 ครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยทำสคริปต์นะฮะของ FNAF Diary ของภาคที่ 2 มัน delay ไปสักเล็กน้อย และผมกลัวว่า channel นี้มันจะไม่ค่อยได้ปล่อยคลิปนะครับ ผมก็เลยนำสิ่งที่ควรจะเอาไปไลฟ์ก็คือคืนที่ 6 กับคืนที่ 7 ขอหยิบยกคืนนึงมานั่นคือคืนที่ 6 เนาะแล้วก็มาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวรอชมคลิป Five Nights at Freddy's ภาคแรกที่เป็นคืนที่ 6 กันได้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะย้อนกลับไปทำด้วยนะครับผมประมาณนี้สำหรับในคืนนี้ผมคิดว่าน่าจะดุเดือดน่าดูครับ เพราะว่า Animatronic ทุกตัวมันจะเข้ามาโจมตีเราแล้วด้วยนะครับ และก็ด้วยความโหดที่ค่อนข้างจะสูงอยู่พอตัวเลยแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะตายสักกี่รอบ แต่ว่าทุกคนเอาใจช่วยผมด้วยนะฮะ ไป เราไปลุยกันเลยกับคืนที่ 6 ครับ Let's go โอ้โห แค่คิดก็หวั่นใจแล้วฮะ มาแล้วครับ เปิดแคม 11 รอเลยนะฮะ โอเค ไปเรื่อยๆครับโอ้
Hello, hello.
ได้ยินเสียง ไฮแล้วแฮะ
What on earth are you doing there? Didn't you get the memo? The place is closed down,
โว้ ได้ยิน เสียงเดินแล้วด้วยเร็วจัง
at least for a while. Someone used one of the suits.
1 2 3 4 5 6 7
We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it.
อุ้ย แมงเกิลสวัสดีครับ
Now none of them are acting right. Listen,
โอเค
just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night.
เมื่อกี้คือแทบจะหมดเลยอะจะบ้าเหรอ
We have one more event scheduled for tomorrow, a birthday.
คือเราต้องทำอะไร หลายๆอย่างแบบเยอะมากนะฮะ
You'll be on day shift.
ในวันนี้นะครับ
Wear your uniform. Stay close to the animatronics and make sure they don't hurt anyone, okay?
โอเค
For now, just make it through the night.
What Hello
When the place eventually opens again, I'll probably take the night shift myself.
แมงเกิลไปแล้วฮะ
Okay, good night and good luck.
โอเคครับ ฟ็อกซี่หายไปละ เหมือนมีคนเข้ามานั่นคือ Balloon Boy โอเค เดี๋ยวเราต้องได้ยินเสียงกึ่งๆอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเช็คซ้ายนะครับ ตอนนี้เราก็นิ่มๆไปก่อน รอมันดูว่ามันจะมาไหม โอเค ดูเหมือนว่าจะมีตัวหนึ่งมาแล้วฮะ อาจจะเป็นฟ็อกซี่เหมือนเดิม 1 2 3 4 5 6 7 บอนนี่ก็มา เดือดจังครับ ผมใช้ไฟฉายหมดไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ เพิ่งตีหนึ่งเอง มาละหนึ่งนี่ รอ โอเค หายไปละ เยี่ยม เดี๋ยว ไม่ได้หายไปแค่ตัวเดียว <laughs> หายเพิ่ม ใครมา โอเค ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวค่อยเช็ค ตอนนี้คือเราต้อง สนตรงนี้ก่อน What Mangle มา โอเค ได้ครับ ขอใช้เวลานี้เช็ค บอนนี่ ชิก้า โอ้โห สองตัวท้วน ได้อยู่ อุ้ย ไม่มีเสียงอีกแล้ว ตายไหมเนี่ย โอเค ไม่ตายฮะ รอดตัวไป 1 2 3 4 5 6 7อุ้ย โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอานะ มันจะไม่ทันเอานะ สวยแล้ว หลายอย่างจังวะ ผมฉีดไป7รอบแล้วไม่ใช่เหรอ ผมฉีดน้ำสงกรานต์อ่ะแป๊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 ะ7รอบอะนะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆ งั้นเดี๋ยวผมต้องใช้ทริคละ วันนี้ผมจะใช้ทริคครับ คือทำการเช็คส่องไฟนะครับ คือทำอย่างนี้ เรียงจากซ้ายไปขวานะ ส่องไฟปึ๊บปึ๊บ เช็คกล้อง หมุนนะครับ มึงเริ่มไวเนาะเนี่ย คือทำอย่างนี้ปึ๊บ ส่องไฟ ส่องไฟ หมุน แล้วก็ปิดหน้า แล้วก็ขึ้นนา อะไรเงี้ยฮะ เห็นเขาบอกว่าวิธีนี้ดีนะครับ แต่ผมอะคือผมแบบ คือผมจะจับอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เว้ย นะ โอ้โนหนึ่งอุ้ย กูตาย ไป let's go boy เฮ้ย เอาไหมวู้ฮู้หลังจากนี้มันจะเป็นการตายแบบรัวๆแล้วนะครับ คือถ้าใครแบบว่ากลัวตกใจก็แนะนำว่าให้ถอดหูฟังหรือว่าเบาเสียงก่อนก็ได้เนาะ ผมตายแน่เลยว่ะ แฟงอะไรฟ็อกซี่มาฮะอุ๊ย กูตายอีกแล้ว ใช่ไหม ฟ้า ดูดิยังไม่ทัน เฮ้ย what the fuck What the fuck มาเฉย
Hello, hello.
ไม่ต้องมา เฮ้ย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  มันมาได้ยังเฮ้ยเฮ้ย ผมเริ่ม จากที่ดูเมื่อกี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าผม struggle หรือว่าผมทรมานกับคืนนี้คืนที่ 6 เนี่ย นานสักแค่ไหน นี่ยังไม่นับที่ผมไม่ได้อัดไว้นะครับ รวมถึงในไลฟ์สดที่ผมได้ทำไปก็เป็นเครื่องยืนยันแล้วนะครับว่าคืนนี้เนี่ยมันเป็นคืนที่ยากจริงๆ ถึง ขนาดที่ผมเนี่ยต้องอัดแล้วก็เงียบๆ
Hello, hello. What on earth are you doing there?
เลยนะฮะทั้งเกม
Didn't you get the memo?
และผมต้องมาพูดซ้ำในตอนนี้นะครับ
The place is closed down,
ซึ่ง trick ของมันเนี่ยก็เอาจริงๆ
at least for a while.
อย่าง แรกคือเราต้องรู้พฤติกรรมของ Animatronic ทุกตัวก่อนนะ
Someone just wore out the suits. We had a spare in the back, the yellow one.
ครับ ว่าตัวไหน จะมาทางซ้ายทางขวาบ้าง
Someone used it.
แต่ที่สำคัญเลยนะฮะที่
Now none of them are acting right. Listen,
อาจจะทำให้ทุกคน สามารถตายได้
finish your shift.
นั่นคือตัว Foxy ครับ
It's safer than trying to leave in the middle of the night.
Foxy เนี่ยเป็นตัวที่
We have one more event scheduled for tomorrow, a birthday.
ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากกับมันนิดนึงเนื่องจากว่า
You'll be on day shift.
เราไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหน
Wear your uniform.
แล้วเราไม่รู้ว่ามันมา
Stay close to the animatronics.
ตอนไหนด้วยซ้ำนะครับ
Make sure they don't hurt anyone, okay?
บางทีในตอนที่ เราไม่ได้เปิดไฟคือมันเปิดไฟไม่ได้นั่นแหละ
For now, just make it through the night.
ครับเหมือน
When the place eventually opens again, I'll probably take a night shift myself.
กับว่าที่ห้อง โถง นั้นมีการเคลื่อนไหวของหุ่น Animatronic ในช่วงนั้นเนี่ยครับ
Okay, good night and good luck.
Foxy ก็จะอาจจะออกไปจากพื้นที่นั้น หรือเข้ามาในพื้นที่นั้นก็เป็นได้ แล้วมันจะผสมลงกับช่วงที่บอลลูนบอยมานะครับ หรือว่าตัวอื่นๆเข้ามาทำให้เราเนี่ยต้องใส่หน้ากากเพื่อไล่มันไปช่วงนั้น มันจะเป็นช่วงเดียวกันกับที่ Foxy มันจะเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่ไฟดับหรือว่าการที่เราไม่สามารถกดไฟฉายได้เนี่ย มันก็พอช่วยอะไรเราได้อยู่บ้างนะครับ คือบางทีแล้วมันอาจจะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้ Foxy ไปแล้ว เราสามารถหมุน Music Box ได้ยาวๆหลายๆทีนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับ คือเอาตอนที่ตัวของ Foxy ได้หายไปแล้ว แล้วเป็นตัวอะไรที่อยู่ขวางหน้ามันแทนน่าจะดีกว่า อย่างเช่น ตอนที่ Toy Chica Toy Freddy หรือว่าตัว Freddy Fazbear ตัวธรรมดานั่นแหละครับ หรือว่า Wither Fazbear นั่นแหละทำการขวาง Foxy อยู่ ในช่วงนั้นเราจะสามารถกด Music Box ได้นานกว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วใครที่อยากจะผ่านด่านนี้มันต้องใช้ trick อย่างที่ผมทำนะครับ อย่างแรกเลยคือการหมุน Music Box ก็คือเปิด cam 11 กด Music Box ไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะเอาจอลงนะครับ ให้เราเอาจอลงด้านซ้ายมือนะ และทำการเอาเมาส์ขึ้นลงนะครับ มันจะเป็นการเอาจอลงพร้อมกับการใส่หน้ากากในเวลาเดียวกันนะครับ คือมันไม่เดียวกันขนาดนั้นหรอก คือมันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเองนะครับว่าคุณจะเอาเมาส์ขึ้นลงได้เร็วมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ คือเป็นแบบผมนี่แหละเนี่ยทำแบบผมอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าคุณเร็วพอนะฮะ มันจะเป็นการใส่หน้ากากพร้อมกับเอาจอลงในเวลาเดียวกัน การทำอย่างนี้มันช่วยอะไรได้บ้าง อย่างแรกครับ มันจะช่วยทำให้เรารอดพ้นจาก Animatronic ที่อยู่ตรงหน้าเราได้ เพราะว่าถ้าเราใส่หน้ากากไม่เร็วนะครับ คือต้องย้ำว่ามันต้องเร็วมากๆจริงๆ คือถ้าไม่เร็วพอเนี่ยโดนกินแน่นอน การทำแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยใส่หน้ากากได้เร็วมากๆเลยครับ แต่ต้องย้ำนะครับ คือเจ้าพวก Wither Animatronic ไม่ว่าจะเป็น Bonnie Chica และก็ Freddy เนี่ย มันจะสามารถกดจอเราลงมาได้นะครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องตั้งสติไว้เสมอ เพราะว่ามันอาจจะมาตอนไหนก็ได้นะครับ และการที่เราใส่หน้ากากก่อนเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราสามารถรอดพ้นจาก Golden Freddy ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำการฉายไฟฉายทันทีในตอนที่ Golden Freddy นั่งอยู่ คือเราโดนกินอย่างแน่นอนนะครับ ฉะนั้นต้องทำตาม step คืออย่างแรกเปิดจอมาที่ cam 11 ทำการหมุน Music Box หมุน Music Box เสร็จใส่หน้ากากนะครับ เมื่อใส่หน้ากากเสร็จแล้วให้ถอดปุ๊บ เปิดไฟทางท่อระบายอากาศด้านซ้าย เพื่อดูว่ามี Toy Chica หรือว่า Balloon Boy ซึ่งไอ้เจ้าปัญหาก็คือไอ้ตัว Balloon Boy เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจะเป็น Chica สักเท่าไหร่ ซึ่งผมขอแนะนำนิดนึงนะครับ ให้ทุกคนหันมาทางด้านซ้ายสุดของ map ตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่า เพราะว่าเราจะสามารถกดไฟได้ง่ายกว่านั่นเองครับ เมื่อเราทำการเปิดไฟด้านซ้ายเสร็จแล้ว ให้เราทำการเปิดไฟฉายตรงโถงทางเดินนะครับ เพื่อดูว่ามี monster อะไรอยู่หรือเปล่า มี Foxy หรือว่ามีตัวอื่นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็น Foxy เราจะสามารถกด Music Box ได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นอย่างเช่น Toy Chica Toy Freddy Withered Freddy เนี่ย คือเราสามารถกดได้นานพอสมควรนะครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง 6 โมงเช้านะครับ ย้ำว่าต้องทำอย่างนี้ไปตลอดทางเลยนะ ทั้งหมดประมาณ 8 นาทีนิดๆนะครับ แต่ทีนี้ผมมั่นใจแน่นอนว่าทุกอย่างมันไม่ราบรื่นนะครับ นอกจาก Wither Animatronic แล้ว ก็ยังมี monster หลายๆตัวที่จะเข้ามาฆ่าเราได้ตลอดเวลาถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่น Mangle ที่ทุกคนกำลังจะได้เจอในตอนนี้นั่นแหละครับ แต่อันนี้คือเราพอจะรับมือได้ง่ายอยู่ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเข้ามาอยู่ข้างๆห้องเราแล้วเนี่ย มันจะมีเสียงวิทยุที่ค่อนข้างพังๆนะครับ เล่นออกมา ทีนี้เราก็แค่ใส่หน้ากาก จนกว่าเสียงนั้นมันจะหายไปเท่านั้นเอง แต่ที่ต้องระวังหน่อยก็คือการหมุน Music Box แล้วก็การปล่อยไฟใส่ตัว Foxy นะครับ ต้องทำแบบสม่ำเสมอ เพราะว่าถ้าไม่สม่ำเสมอเนี่ย แป๊บเดียวมันก็อาจจะฆ่าเราแล้วก็จบเกมได้เลยนะครับ บางทีที่เราทำมาพยายามทั้งหมดจนถึงตี 5แล้วก็อาจจะแพ้ได้ แต่ว่าต้องระวังตัวที่น่ารำคาญมากๆที่สุดในเกมนี้นั่นคือ Balloon Boy ครับ ซึ่งถ้าเราทำตาม step แล้วเนี่ย มันจะเห็นหลังจากที่เราทำการใส่หน้ากากไปแล้ว แล้วก็ก่อนที่เราจะทำการฉีดไฟนะครับ หรือว่าฉายไฟนั่นแหละ แนะนำนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า Balloon Boy มาให้เราทำการฉายไฟก่อน พอฉายไฟเสร็จแล้ว ดูว่าด้านหน้าเป็นอะไร ถ้ามันเป็นฟ็อกซี่ก็ฉายไฟเพิ่มเข้าไปรัวๆอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วค่อยใส่หน้ากากและรอสักพักหนึ่ง สักพักนี่คือเราต้องฟังดีๆด้วยนะครับ ว่ามันไปแล้วหรือยังบางทีเสียงท่อมันมารัวมาก มันก็อาจจะไม่ใช่ตัวมันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานานนิดนึง มันมองเรานานมาก ประมาณ 1-2 วิได้เลย แล้วมันค่อยหนีไป ก็ลองคาดเดาดูกันนะครับว่ามัน 1-2 วิหรือยัง ถ้ามันหนีไปแล้วก็โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าเราถอดหน้ากากแล้วมันยังอยู่เนี่ย แนะนำว่าให้เริ่มใหม่เลยแล้วกันนะครับ ขอโทษที่ต้องพูดเบากว่าเดิมอีกนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มันใกล้จะเช้าแล้วนะครับ คือต้องพูดเบาจริงๆนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือ เรื่องการจัดสรรทรัพยากรในด้านการหมุน Music Box นะครับไอ้เรื่อง flashlight ผมมั่นใจเลยว่ามันไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าคือมันจะเป็นปัญหาด้าน Music Box ซะมากกว่า เพราะบางทีแล้วเราไม่รู้นะครับว่ามันจะบุกทีละกี่ตัว คือบางทีเราเปิดหน้าจอมาเจอ 1 ตัว เปิดหน้าจอมาอีกทีก็เจออีก 1 ตัว ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหมุน Music Box ได้จนทันนะครับทำให้ puppet มาโจมตีเราได้ทันเวลาพอดี ซึ่งอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะโชว์ให้เห็นนะครับ คือเริ่มมาเราเจอบอนนี่ก่อน ซึ่งการเผชิญหน้าหรือว่าการใส่หน้ากากในแต่ละครั้ง มันจะเสียค่า Music Box ไปเยอะพอสมควรนะครับ ฉะนั้นก็ระวังกันด้วยนี่แหละครับ เจอบอนนี่เสร็จปุ๊บเจอชีก้าต่อ เจอชีก้าเสร็จปุ๊บเจอบอลลูนบอย เจอทอยบอนนี่ คือแบบตอนตี 5นี่คือมากันยกแก๊งอะ่ะ แล้วก็หมั่นกดไฟฉายเยอะๆ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับ ใครมีคำถามก็ลองถามกันมาได้เลยนะ ผมจะพยายามตอบแล้วกันนะครับ และเดี๋ยวผมจะฝากให้กับผมในอดีตให้พูดต่อแล้วกันนะครับ ว้าว Yes! ต้องบอกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆนะฮะเมื่อกี้ คือผมควรจะตายแล้วนะฮะ ผมไม่รู้ว่าทาง Developer เขาอ่อนให้ผมหรือเปล่านะฮะเมื่อกี้คือช่วงนั้นอะเมื่อกี้มันเป็นช่วงที่ผมไม่สามารถกดอะไรได้เว้ยไม่ได้เลยเว้ยคือ Foxy เกือบจะกินผมแล้วเว้ย แต่ว่ารอดมาได้แบบหวุดหวิดมากๆนะฮะ ไม่อยากจะคิดเลยว่า Custom Night จะเป็นยังไงนะฮะ ผมว่าอาจจะยากกว่าเดิมแบบ 10 เท่า 20 เท่าก็เป็นได้ แต่ว่า อย่างไรก็ตามครับ ผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็รวมถึงคนที่มาดูในไลฟ์สดเมื่อวันศุกร์ด้วยนะครับ ที่ผมไม่ผ่านสักที ผมก็เล่นไม่ผ่านให้ทุกคนได้ดูอ่ะ แต่ว่าคนประมาณ 200 กว่าคนนะครับ ก็มาดูยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามซีรีส์นี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะพอละนะฮะ <laughs> สำหรับคืนที่ 6 คืนที่ 7 เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นไลฟ์แทน แต่ผมขอยืนยันว่าคืนที่ 6 ของภาคแรกเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมขอพักก่อนคือ ตอนนี้ใจไม่ดีมากคือเห็นการตกใจเป็นเรื่องปกติไปแล้วตอนนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจนะครับถ้าใครกดติดตามกดถูกใจแล้วลองเช็คดูหน่อยนะครับว่าได้กดกระดิ่งไว้หรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆหรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยเลยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม